มา
แหมอยู่นี่ชื่อเจนนี่อยู่บ้านชื่อจำรูน
โอ้โห ออกมาแล้ว go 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 หมายเลข7อีกแล้ว
รู้สึก
ภาวะโปรเจกต์เจ็ดด้วย
พี่ตูนคิดเจริญไง
ใช่
หมูคาวายนะ
หนูภาวา มาจากจังหวัดตราดเลยนะครับ
เอ็มเอ็กทูโนวิดครับนำรถไปรอที่ gate ครับ เอ็มเอ็กทูโนวิดบวกจูเนียร์บวกทั่วไปครับ นำรถไปเข้า gate สตาร์ทเดี๋ยวนี้ครับ โอ้โหไอ้คันที่2ยามาฮ่าสีเหลืองปี16 275,000 บาทครับคันที่2ครับ โอ้ ใช่ไหม น่าจะใช่ คันที่2ปี2016 275,000 บาทครับ ยามาฮ่าฮอนด้าสั่งกันต่อยได้เลยนะครับหรือกับน้องเพลงก็ได้แต่ซูซูกิไปก็วัฒนะเลยนะครับซูซูกิได้รถเลยครับ
จริงเหรอ
ได้
แล้วฟีโน่ได้ปะ
ดิโน่ไปหาเอาเองเลย
อ้าว
ใช่ไหมเนี่ย
6 สิ
ใช่สิ
โอ้ข้าวหลามตัดเหรอนะ
มาจากจังหวัดตราดครับมาหลายวันแล้วด้วยมาพร้อมนะ